หนึ่งต่ออะไรครับลูก หนึ่งต่อ ห้าครับหนึ่งต่อห้านะครับย่อขยายอันแรกนะครับ แบ่งเป็นห้าส่วนหลับตาแบ่งนะครับนึกภาพเป็นห้าส่วนแล้วจุดขึ้นมาอีกหนึ่งส่วนหนึ่งในห้าส่วนนะครับอัตราส่วนย่อขยายหนึ่งในห้านะครับย่อขยายหรือยัง ย่อขยายไปแล้วนะครับต่อไปก็มาดูที่นะครับ การแปลงนะครับ ย่อขยาย ที่จริงก็เป็นสองในเจ็ดนะครับครูเปลี่ยนเป็นสามในเจ็ดก็ได้นะครับถ้าสองในเจ็ดมันไม่ชิด จุดตรงนี้เกินไปนะครับครูเลยเปลี่ยนเป็นสามในเจ็ดนะครับ ก็ตามนั่นแหละสามในเจ็ดครับสามในเจ็ด ต่อไปย่อขยายอีกสามในเจ็ดนะครับ มาดูที่ การแปลง ย่อขยายสามในเจ็ดเรียบร้อยแล้วก็ สี่ส่วน ห้าก็ลงมา จบนะครับได้จุด E F นะครับ D E F เออไม่เป็นเลยนะครับเอาเปลี่ยนซะนะครับ E นะครับ ตอนนี้ E นะครับ แล้วก็ F แบ่งครบละสามจุดสี่คูณห้านะครับหนึ่งสอง สาม สี่
โอ้ได้ละ
ห้าห้าจุดนะครับ A D E F สี่นะครับ
ได้จุดเอ้ย
ย่อขยายตามอัตราส่วนของ ที่กำหนดไว้นะนักเรียนได้เลย แล้วก็กำหนดจุดด้วยนะนักเรียนนะ เฮ้ยเอาอีกจุดหนึ่ง โอ้ยหัวชอบยาก หัวตั้งเขาหันตั้งเลย เราควรทำได้ครับต่อนะครับแต่ให้เป็นแมลงบินมาก็แล้วกันนะ เอาย่อขยายให้ได้ตามจุดประมาณห้าจุดนะนักเรียน บางคนเริ่มสร้างหัวสร้างตัวแล้วนะครับ บางคนจุดยังไม่กำหนดยังไม่ถูกเนี่ยมีตั้งหลายจุด ได้หรือยังได้หรือยัง ยังไม่ได้เลยใช่ไหม แรกเลย หนึ่งในห้านี้ นี่ก่อน ข้างนอกนี่แล้วเชื่อมตรงนี้ ตัดแรกไม่ครบ ตอนนี้ใครยังไม่ได้จุดห้าจุดยกมือ ยกมือนะครับถ้าหนูไม่เจอจุดห้าจุดตรงนี้หมากับตัวไม่เกิดนะครับไม่บินนะ อ่าบางคนมาแล้ว ตามถึงปวนอกอ๋อใช่
ฮือ
พอ พอเราเป็นเอ็กได้ยัง
ขอเล่นก่อนขอลองก่อน
ไอตัวนี้เป็นจุด E จุด E กัน
ได้ยัง
กำหนดให้เป็นจุด E E S เลยนะเลยนะ
รอก่อน
บางคนหมาก็มาแล้วตัวก็มาแล้ว มีคู่มือก็ยังดีหน่อยนะครับได้ทำไปได้ แต่เมื่อมีมีไม่มีเรื่องนะ
ดีอยู่ไหนวะ อยู่ตรงนี้เนาะ
แรงบินได้ เสร็จยังชะตา เปลี่ยนสีได้ก่อน
D I C และ J C อะไรวะ สีน้ำตาลนะ สร้างจุด
ตอนนี้นะครับแต่ละคนก็ไปฝึกตามครูละบางคนก็ทำหัวบางคนก็ทำหางไปแล้วนะครับบางคนหางอยู่บนหัวก็มีนะครับนะ
T H I J
ก็ก็แล้วแต่นะครับ
ดีอยู่ไหนวะ D อยู่นี่
ตอนนี้
เออเดี๋ยวไปไหนลองลงขั้นกัน
มีจุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างหัวบริเวณนี้นะครับสร้างหางบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวปีก็อยู่บริเวณนี้แหละนะครับ
จุด E
อ่ะพร้อมกันนะครับ
ลงขั้นไหน ไม่ได้ลงขั้นลงขั้นไปสีเลย
ทำต่อกันได้เลย อ่ะตอนนี้ลูกนะครับ
ลงพื้นที่บ่ได้ อืม
เขาจะต้องสร้าง
ไหนก็ ลองหัน ลงพื้นที่นะ
หัวบริเวณนี้ก่อน
จะได้ก็ ลงพื้นที่
นะครับ
คือจะได้ ลงพื้นที่บ่ได้เหมือนกัน
กำหนดจุด D ขึ้นมาเป็นไงครับลูกกำหนดจุด
เฮ้ยเองก็ได้
D นะครับ
นึกออกก็ได้
จุด D ขึ้นมานะครับ หมุนนะครับก็มีการแปลง
อะไรก็
หมุนจุด D
ลงพื้นที่นะพื้นที่อะไร
เป็นมุม
นี่นะ แต่บอลงพื้นที่อ่ะเป็นทีก็ได้
สี่สิบห้าองศาได้จุดนี้ครับไปสี่สิบห้าองศาตกลงนะครับ
บริยากจะเราสุดท้ายยังนี่ก็ได้ยัง
ต่อไปหมุนจุด
ลง
D อีกนะครับก็มีการแปลง
ลงไม่ได้ลงคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์อะไร
หมุน ลบสี่สิบห้าองศา
อ่ะแล้วยังไงเรียน
ก็จะมาคู่กันตรงนี้นะครับ
ขึ้นทีบ่ได้
เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนที่แปดนะครับนะ
ส่วนโค้งวงกลมแอลเค
หมุนจุด D นะครับในทิศทาง สี่สิบห้า และลบ สี่สิบห้า ตามลำดับนะครับกำหนดจุด D ขึ้นมานะครับก็มีการแปลงแล้วก็หมุนนะครับ ลบ สี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบห้า ตามลำดับนะครับ แล้วก็หมุนไปนะครับก็ได้นะครับเรียบร้อย กำหนดให้เป็นจุด
บนส่วนโครงสร้าง
G กับ H
จุดเอ็ม
G กับ H G H บางคนไม่กำหนดจุดนะกำหนดด้วยนะครับ ให้เป็น G กับ H นะครับ G กับ H เอาละเดี๋ยวเราจะได้ หัวแล้วนะครับหัวของแมลงนะครับอยู่โซนนี้แหละหัวของมันนะครับ
สร้างอีเอ็ม
ตอนนี้ G กับ H มาเยอะครับลูก หมุนจุด D นะครับในทิศทาง สี่สิบห้า และลบ สี่สิบห้า นะครับตามลำดับนะครับได้จุด
ถึงไหนละ ซ่อนจุด
G กับ H
L เค L และส่วนโค้ง
ครับ
L K
ต่อไปขั้นตอนตอนที่เก้านะครับขั้นตอนที่เก้าหมุนจุด F
เลือก E เป็นจุดศูนย์กลางหมุนจุด C
หมุนนะครับหมุนจุด F ในทิศทาง สิบสอง องศา
เป็นมุม หนึ่งร้อยสิบห้า
หมุนจุด F
ในจุด
ในทิศทาง ลบสิบสององศา ได้จุด I กับ J ครับ
เลือก E เป็นจุดศูนย์กลาง
I J I
หมุนจุด N
J ครับ เอาละ ได้จุดอันนี้โซนของหัว อันนี้โซนของหาง
มุมลบสามสิบองศา
นะครับ
เลือก E O เอ้ย E O N ตามลำดับ ลากเลือกส่วนโค้ง และสร้างจุดมุมส่วนโค้ง
ได้ไหมลูก ครับใครทำได้ทำต่อได้เลยนะครับ
เนี่ย
อีกหนึ่งวันสองนั้นกีตาร์เต็มเลย อ๋อตอนนั้นนะโอเค
ก็เลือกอะมันมันมีวิธีมันมันบอกมาด้วย
สอง
ว่าไงลูก
เนี่ยช่องน้ำ L L ใช่ไหมเลือกจุด
เลือก E เป็นจุดศูนย์กลาง
K L ตามตามลำดับ
ก็ไม่ยังไปดอก
เอาออกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จุดนี้
ถ้าส่วนถ้าส่วน
เลือกได้จุด P เนาะ
จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ แล้วก็สร้าง โค้ง อ่าสร้างเลยตรงนี้ตรงนี้เป็น
เลือก E เป็นจุดศูนย์กลางหมุนจุด P
ถ้าเราไปถ้าเราไป
กี่องศาวะ
เอาหัวเนี่ย
ลบสามสิบ
เอาเอี่ยวเจ้าหน้าที่ โอเคนะ
ได้จุด Q
อ่ะ วันนี้ผลงานเราผลงานเนี่ยผลงานแล้วกลับหลังไปกับปอยนะ
เลือก E Q P สร้างอะไรวะส่วนโค้งอ่ะ และสร้างบริเวณภายในเซกเตอร์ ไม่เห็นมีเลย อันนี้เปล่า ไม่ใช่
อ่ะตอนนี้นะครับ เราก็สร้างหัวนะครับ เลือกจุด A นะครับกำหนดจุด A
เดี๋ยว center ของส่วนโค้ง
G E H นะครับกำหนดจุด A G E H นะครับนะกำหนดจุดเลยนะลูก
E เป็นจุดศูนย์กลางหรือว่าเป็นสีป่ะ
กำหนดเลยนะครับ A G E H นะครับเข้าที่การสร้างนะครับ บริเวณภายในรูปสี่เหลี่ยมนะครับแล้วแต่ว่าหนูจะเอาหัวเป็นสีอะไรนะครับก็คลิกขวาเข้าที่สีนะครับ
สีฟ้ากัน หมุนจุด P
เอาอะไรแล้วแต่หนู
เป็นมุม ลบสามสิบห้าองศา
สีอะไรก็ได้ สีเขียวก็ได้นะ ลองดูแล้วกันนะครับสีเขียวนะครับได้หัวแล้วนะครับ
สร้างตรงไหนนี่บริเวณภายในคอมพิวเตอร์
ต่อไปนะครับเลือกจุด G
ทำยังไงตรงไหน
คลิกตรงเนี้ยแล้วก็
I
บริเวณภายใน สร้างแล้ว
C J นะครับ
เนี่ย
เลือกจุด D นะครับ D I C J นะครับสร้างลำตัวของมันนะครับสร้างบริเวณภายในรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ลำตัวเอาสีอะไรดี
เป็นจุด R
สีเหลืองได้ไหม พอได้ มีหัวกับลำตัวนะครับแล้วแต่นะครับ
ย่อขยาย จุด
D I C J นะครับสร้างลำตัว
R ด้วยอัตราส่วน
A
หกต่อ
G E H
เจ็ด
สร้างหัว นะครับ
จุด S
สร้างไปนะนะหัวกับลำตัวนะครับ
หมุนจุด S
นิ้วปีกนะครับปีกกำหนดหากำหนดก่อนนะครับกำหนดกับปีกนะครับจะตามมา
ลบ สามสิบองศา มันได้นอกวงกลมวะ
ต่อไปก็ซ่อนตรงนี้นะ
เลือก
G นะครับ
E หมุนจุด P
H I J ซ่อนได้นะครับอันนี้ไม่มีประโยชน์ละ G H I J นะครับซ่อนนะครับ
ก็กูทำของเนี่ย
ซ่อนนะครับ ไปครับ G H I J ครับซ่อนไปนะครับนะ ไม่ไม่มีประโยชน์ละซ่อนไปนะครับ ต่อไปนะลูกเขียวนะครับเราจะสร้างหนวดของมันนะครับนะสร้างหนวดนะครับ กำหนดนะครับกำหนด ต่อไปลูกตั้งหนวดนะครับตั้งหนวดขั้นตอนนะลูกขั้นตอนตอนนี้อยู่ที่ขั้นตอนของ สิบสามนะครับ แต่ละคนน่าจะเกินสิบสามแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสามนะครับตอนนี้ใครต่ำกว่าขั้นตอนสิบสามยกมือ มีไหมลูกอย่าลืมดูนะครับ ได้หัวกำลังตัวนะเลยนะได้แล้วครับตรงกันนะครับ กำหนดจุด D จุดศูนย์กลางนะครับเดี๋ยวมันพลิกจุด D นะครับเอาให้แวบๆโผล่มานะลูกนะแวบหรือยังแวบแล้วนะครับ
มาถูกทางแล้วเนี่ย
หมุน F นะครับ ในทิศทางหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับกำหนดจุด F ขึ้นมานะครับกำหนดจุด F เข้าที่การแปลงหมุนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบองศา หมุน F หนึ่งร้อยห้าสิบองศา หมุน F อีกนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาตามลำดับนะครับ
สร้าง จุด Q R S T
หนึ่งร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวหนวดของมันนะลูกจะขยับขยับแค่ประมาณนี้หนวดของมันนะครับหนวดของมันนะครับ กำหนดระยะของหนวดก่อนนะครับ ให้เป็นจุด
สร้าง อี เอฟ
เค แอล ตามลำดับนะครับ เค แอล
ส่วนของเส้นตรง อี เอฟ
K กับ L
ให้เป็นเส้นสะท้อน สะท้อนโหนดและปีก
หมุนจุด F หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบตามลำดับนะครับได้จุด เค แอล นะครับ เดี๋ยว
นี
จะส่ร้างส่วนโค้งตรงนี้
ได้ละ
ระยะหนวดนะครับหนวดจะวิ่งอยู่ ตัวนี้แหละนะครับนะหนวดของมันนะครับจะขยับแค่จาก
ส่วนวงกลมนะ
K ถึง L L ถึง K ตรงนี้นะครับนะ หนวดนะครับหนวดเราจะต้องสร้างส่วนโค้งนะครับเลือกจุด D
เลือก จุด
D K L นะครับ D K L เลือกจุด
และ
D K L นะครับที่การสร้างนะครับ ส่วนโค้งบนวงกลมนะครับ
เมนูแก้ไขเริ่มโปรแกรมอิสระ
กำหนดจุด
การเคลื่อนไหว
D K L นะครับเขามีการสร้าง ส่วนโค้งบนวงกลมนะครับ
เลือก ขั้วในสองทิศทาง
D K L นะครับ ได้ส่วนโค้งแล้ว
จุด P อัตราเร็วหรือ
กำหนดจุดขึ้นมาหนึ่งจุดให้เป็นจุด
สี่จุดศูนย์
M นะครับ ให้เป็นจุด M
เปลี่ยนป้ายเป็นบิต
อ่ะดูก่อน ให้จุด M เสร็จแล้วก็สร้างเส้นตรง อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม เป็นหนวดของมันนะครับนะสร้างส่วนเส้นตรง อี เอ็ม เป็นหนวดเดี๋ยวหนวดจะขยับอยู่ช่วงนี้แหละนะครับหนวดของแมลงปอนะครับที่ว่าหนวดของแมลง
ไอ้ยอ เจ๋งว่ะ
เนี่ยขยับอยู่ประมาณนี้นะสร้างเรียบร้อย มีหัวมีตัวมีหนวดนะครับ